อย่าเล่าเรื่องพ่อโตให้ฟังเอาไหม เอาเอาไหม เอาคนเดียวเนี่ย มันไม่เป็นเอกฉันท์ใครอยากจะฟังยกมือขึ้น เออเออใช่ได้เป็นเอกฉันท์ หลวงพ่อโตท่านเป็นสมเด็จแต่ความจริงหลวงพ่อโตจริงๆนะท่านเป็นลูกรอหนึ่ง จริงๆไม่เชื่อไปถามรอหนึ่งดู ที่สะพานพุทธที่เคยเคยถามว่าท่านแล้วนะท่านยอมรับ นิ่งๆรับโดยการสุนทรีภาพแบบพระพุทธเจ้าไงเล่า พระเจ้าแต่ใครเขาที่มนต์ท่านเฉยถ้าเฉยแสดงว่ารับ คือว่าเรื่องมันอย่างนี้ สมัยนั้นพระเจ้าตากสินยกทัพไปทางด้านทิศตะวันตกใช่ไหมกับทิศเหนือ ก็ไปสังเกตทัพพม่าจะเข้ามา รอหนึ่งก็มาวางแนวทหารไว้ อีกวันหนึ่งก็เอาไปตรวจแนวทหาร เอาไปตรวจแนวทหารก็ไปเจอกระท่อมกระท่อมหนึ่งอยู่กลางนา แต่ปรากฏพระราชบิดาและพ่อแม่ของสาวไม่อยู่รูปร่างหน้าตาดี ก็ย่องไปตุ้งติ๋งตุ้งติ๋งตุ้งติ๋งใช่ไหม นะ ก็เป็นว่าเป็นที่พอใจกันพ่อแม่เข้ามาเขาเห็นว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ ก็เลยยกลูกสาวให้ เมื่อขณะที่ขัดตาทัพกันอยู่ที่นั่นครับปรากฏว่าคงไม่นานนักนะก็เป็นปีนะ ก็เกิดเกิดพระครรภ์ ตั้งครรภ์ตะโคตขึ้นมา ตอนที่ยกทัพกลับก็เอาผ้าคาดเอวแต่งเต็มยศให้ไว้ ว่าถ้าลูกเกิดมาแล้วก็ส่งลูกเข้ากรุงเทพ เอาผ้าคาดเอวนี่ไปด้วยผ้าคาดเอวเต็มยศใช่ไหม ไม่เป็นเลยไปเป็นสัญลักษณ์ เอ๊ะเป็นเอาว่าต่อมาภายหลังท่าน ท่านเกิดขึ้นมาบทเณรบทอันตรว่าเลยไปก็เข้ากรุงเทพก็เป็นเณร ก็มีผ้าคาดเอวติดเข้าไปแต่ว่าเวลานั้นรอหนึ่งสวรรคตแล้ว แต่ว่าเป็นเณรอยู่พอแสดงผ้าคาดเอวเขาก็รู้เลย ว่าเป็นลูกรอหนึ่งแต่ใครก็ไม่รับว่าเป็นเจ้าใช่ไหมแต่ว่าเจ้าเอาไปเลี้ยง เขาไม่รับว่าเป็นเจ้าแต่เจ้าสงเคราะห์เพราะมันรับไม่ได้เพราะมันเป็นบทชาติใช่ไหม ก็ต่อมาต่อมาก็บวชพระกับเรียนจบพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกแตกฉานมาไม่จบอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานปี แตกฉานมากเวลานั้นรอสี่ก็บวช ก็โต้กันรอสี่ที่ชอบจะรอสี่ก็ทราบว่าเป็นเจ้า จึงว่าถือเป็นกันเอง ต่อมาเมื่อเมื่อเมื่อรอสี่บวชแล้วก็สึกออกมาเป็นกษัตริย์รอสี่ก็ตั้งให้หลวงพ่อโต เป็นพระราชาณชั้นสามัญ และนิมนต์เข้ามาเทศในวังเรื่อยๆ เทศไปเทศมาก็พระสุดชอบใจก็ตั้งเป็นพระราชานะเลื่อนเป็นชั้นเทพไปเลย เลื่อนเป็นเทศหน่อยเดียวไม่ช้าก็เลื่อนเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โต โตไม่ใช่เล็ก ก็มีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆกับเราสี่ แล้วก็คอกันนี่ก็ตั้งแต่เป็นพระนี่นะ เข้าไปเทศในวังวีเขาหนึ่งเทศยังไงก็ไม่รู้ไปเทศเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของไอ้คนสมัยก่อน ไอ้คนสมัยสมัยพระพุทธเจ้าสมัยโน้นนะนะ เอาไอ้ไอ้พี่ไอ้พี่เอาน้องเป็นเมียก็เรียกว่าไปว่ามาเนี่ยนะ เกิดขึ้นมาก็ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันไอ้พี่ชายก็เอาน้องมาเป็นเมีย ไอ้ไปมาเมื่อหลดหลดมันก็ลามมาถึงก็ไอ้กษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยถึงกรุงเทพรอสี่โกรธ สั่งถอดจากสมเด็จ อันนี้สั่งถอดเลย ถอดจะได้ถอดก็ไม่เป็นไร ถอดยังไม่พอขับออกนอกประเทศอีก ห้ามอยู่ในขอบขัณฑสีมาไปไง ถ้าเป็นอย่างคุณ ราชพรหมยานก็ตายหาไปแล้วเลย <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนมา ท่านก็ลุกมาขับก็ไป ว่าบ้านเขาไม่อยู่เราก็ไม่ต้องอยู่อยู่บ้านของเรา นะโอ้ยเบง ไม่ใช่ไม่ใช่ย่อท้อเถียงกัน คอดำคอแดงโกรธกันแล้วเนี่ย โกรธกันแล้วมาไล่ก็ไป ไปนอนในโบสถ์วัดพระแก้ว ถ้าเป็นฉันก็แหงแก่ไปแล้ว เจ็ดไม่มีทางไปไหน พระเจ้าอยู่หัวสั่งให้เจ้าพนักงานไปไล่จากวัดพระแก้ว ท่านบอกเฮ้ย นี่มาที่วัดเว้ยไม่ใช่ที่เจ้าอยู่หัว นี่ เจ้าหัวไม่มีสิทธิ์ในที่วัดวะ เอาที่ที่ของสงฆ์เอาที่ไม่ละ ก็นอนนั้นถึงถึงบ่ายปวดถึงขี้ถึงเยี่ยวของเราไม่รู้ พอถึงตอนบ่ายๆที่หัวก็สั่งเจ้าหน้าที่ไป ก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน อนุญาตให้หัวโตเข้าขอบขัณฑสีมาได้ เขาออกจากพระบทพระแก้ว เดินท่อมท่อมท่อมมาที่ท่าที่ท่าพระจันทร์ไหม จะข้ามฟาก เจ้าหัวก็สั่งให้พนักงานเอาพัดสมเด็จมาถวาย ถามทำไม พอเจ้าหัวสั่งพัดสมเด็จถวายบอกเฮ้ยไม่ได้รับไม่ได้ ไอ้หาใครเขาตั้งสมเด็จกลางถนนวะเออ มีหรือว่าตั้งสมเด็จการถนนหนทางแม้ไป ที่หัวมึงไม่ใช่เรื่องมันมีอย่างนี้ใช่ไหมอะไรดูถูกกันนี่หว่า ตำแหน่งสมเด็จตำแหน่งเล็กน้อยเหรอ เจ้าหน้าที่ก็กลับท่านก็เลยข้ามฟากมาเจรจ้าง นายจ้างมันแจวไม่ทันใจลุงเจรจ้างเอง กูเลิกเป็นสมเด็จที่ทำอะไรก็ได้วะ เวลานี้ไม่ใช่สมเด็จนะเว้ยไอ้คนแจวไม่ต้องแจวไม่ต้องแจวเองแจวไม่ทันใจก็แจวเอง เจรจ้างข้ามฟาก ต่อมาสมเด็จ ก็ต้องเสียของใหม่ดิ ถึงวันวันเวลาก็นิมนต์เข้าไปในวังตั้งสมเด็จต้องเสียพัด ต้องถวายพัดถวายผ้ากายถวายตั้งแต่ใหม่ เสียท่าพระ วันหนึ่ง พระชายาเมีย โธ่ชาวบ้านเขาเรียกเมียเมียเมียดันเสือกเรียกชายาไปเลย เนี่ยพระเจ้าหัวปัจจุบันเนี่ยบอกสมเด็จพระราชินีก็คือเมียแหละ เคยคุยกันนะ เคยคุยก็คือเมีย เล่าเรื่องพระราชินีพระเด็จพระราชินีเขาปวดหัว ราชินีก็คือเมียนะไปคนละเรื่องเดียวไปคนละเรื่องที่คุณเห็น ไอ้ตอนหนึ่งเมียกำลังท้องแก่ หมอเขาจะออกวันนั้นก็เป็นวันวันพอดีวันพระที่สมเด็จโตจะไปเทศ ที่รอสี่ท่านก็หนักใจว่าลูกมันจะออกมาจะเป็นยังไงบ้างแม่จะเป็นยังไงบ้างลูกจะเป็นยังไงบ้างเห็นไหม คือคิดก็บอกสมเด็จโตบ่อยทราบว่าวันนี้เมียจะออกลูก เมีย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 จะออกลูกก็ขอให้เทศน้อยหน่อยนะให้สบายสบายใจ ท่านสมเด็จโตท่านก็เทศเรื่อยไปเทศเรื่อยเพราะเดี๋ยวโมโหระทึกมันก็ขึ้นเลย ลูกออกโมโหทุกข์ก็ขึ้นใช่ไหม ตึงตังโครงครามแล้วก็เพลงไทยก็ขึ้น พระรอสีก็นั่งกระสับกระส่ายอยากจะรู้แม่มันเป็นยังไงลูกเป็นยังไงใช่ไหม สมเด็จโตก็เทศเลย ไม่จบก็ลุกไม่ได้ เพราะท่านเป็นพระมาก่อนโรสี พระพุทธเจ้าบอกธัมโมครุกาตัพโพ พระพุทธเจ้าจึงเคารพในพระธรรม ตอนนี้ตัวท่านเองยังไม่เคารพพระธรรมยังไงขนาดเป็นนักปราชญ์มาก่อน พอที่สุดก็แต่ก็ต้องเทศเรื่อยไปรอสีก็ไม่สบายใจท่านก็เทศเรื่อยไปรู้ว่าเชี่ย จนทั้งนานที่สุดนานนะทั้งเท่าก็คิดใจมันเป็นไงก็สร้างก่อนนะวะ มันจะตายหรือไม่ตายถ้ามันจะตายเราก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม ตั้งใจฟังเทศน์โคโต พอเริ่มจิตเป็นสุข ก็ตัดสินใจเลยนะ ตั้งใจเสร็จสมเด็จโตก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อ่า พอจิตเป็นสุขให้ก็ไม่ว่าอะไรเทศแล้วก็กลับ ตอนนี้มาอีกวันพระหนึ่งถ้าไม่เทศทุกวันพระ ถ้าไปตั้งใจว่าวันนี้ลูกก็สบายแม่สบายทุกอย่างโปร่งหมดงานงานโปร่งหมดใช่ไหม วันนี้ตั้งใจฟังเทศน์หลวงพ่อโตให้มีความสุขสักหน่อย จะฟังสบาย พอโตขึ้นไปก็พอเขาอาราธนาศีลเสร็จนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจบใช่ไหม อะไรอะไรพระมหาบพิตรก็ทรงทราบอยู่แล้วเอวังของมีด้วยกัน รอเสียบอกโคโต วันนี้ตั้งใจจะฟังเทศสบายเสือกเทศไม่เทศจะแล้ว เมื่อวันก่อนไอ้ลูกมันก็อย่าออกแล้วก็ห่วงทั้งแม่ห่วงทั้งลูกแต่บันเทศไม่จบ ไอ้เราก็จิตใจไม่เป็นสุขแต่บอกว่าพระเทศ เขาต้องเทศให้คนมีความสุข ในขณะที่จิตยังไม่มีความสุขก็ต้องเทศให้มีความสุขให้ได้ แต่วันนี้มีความสุขอยู่แล้วเทศอะไรกันนะ บอกโถกันเอง เยี่ยวแตกในวังยังมี นี่จะฟังไปสักกี่โมงอะ มันมีเยอะเลยเนี่ยวันนี้ชักมีแรงมา อีกวันหนึ่งกำลังนั่งนั่งเทศกำลังนั่งฉันข้าวอยู่ พอจะยะถาสัพพี สมเด็จเยี่ยวแตกราดพื้นมาไหลนองเลย พระเจ้าอยู่หัวท่านบอกพุทโธ ไหนเยี่ยวแตกวะ มันยังไม่ถึงเวลาลุกเลย มันยังไม่ถึงเวลาลุกมันไปไงยะถาสัพพียังไม่ได้ถาพีไอ้ขี้เยี่ยวใครห้ามได้อะโอ้ โอ้โห คนในวังถูกหวยก็สะบัดเลย ใบหวย คือสมัยก็โอ้โห ถูกกันจมเลย แหมใบหวยแบบนี้ดี